สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้ มีประสบการณ์ตรงดีๆ ในเรื่องของ การควบคุมน้ำหนักและการขับถ่ายมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ที่พี่แตนอาจจะนำมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรเนาะ หลังจากปีที่ผ่านมาทุกคนขออนุญาตเท้าความนิดนึง กักตัวอยู่บ้านเนื่องจากโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไลฟ์สไตล์เนาะก็เปลี่ยนไปนิดนึง ไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกาย อยู่บ้านก็ enjoy eating อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อย่างที่ทุกคนเห็น จะสังเกตและเห็นได้ชัดๆว่าพี่แตนเนี่ยอวบอิ่มขึ้นนะ ก็ต้องยอมรับตรงๆแล้วค่ะเนาะว่ามันก็เป็นการกระทำของเราส่วนหนึ่งก็พอเราได้อยู่บ้านเราก็อยากหาอะไรทำกินข้าวสนุกสนุกกับลูกทำขนมกัน สิ่งหนึ่งเลยที่พี่แตนยอมรับก็คือว่าเรื่องของน้ำอัดลม เราก็กินมันชื่นใจอะเนาะเวลาได้กินอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเด็กๆกินไหนแม่ขอกินบ้างสักนิดนึงนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็นี่แหละค่ะอวบอิ่มเลยอะทีนี้ ก็รู้สึกว่ามันจะอิ่มไปแล้วเนาะพี่แตนเลยอยากที่จะควบคุมน้ำหนัก แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะคะพี่แตนถ้าตั้งแต่สมัยสาวๆเนาะก็จะเล่าให้ฟังอาจจะมีบ้างที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าลดน้ำหนักเลยแหละ แต่พอใช้ไปใช้ไปแล้วเรารู้สึกมันไม่ work กับตัวเอง พี่แตนเคยเจอกับตัวเนาะสักประมาณตั้งแต่ก่อนท้องอะค่ะ10 กว่าปีก่อน 15-16 ปีก่อนอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนัก คือมันก็ไม่ได้มี side effect อะไรหรอก แต่หลังจากที่เราเริ่มใช้รู้สึกว่ามันโยโย่ จากประสบการณ์ครั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีถึงจุดหนึ่ง คือมันเป็นธรรมดาเนาะ พอเหมือนกับว่าถ้าเราจะควบคุมอาหารหรือเราจะออกกำลังกายเนี่ย มันต้องทำสม่ำเสมอ ทีนี้ถ้าเราขาดไปบ้างเว้นไปบ้าง น้ำหนักมันก็จะดีดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาก็ เริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ เราก็จะควบคุม เราก็จะ ต้องออกกำลังกายเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นธรรมดา แต่ทีนี้ที่จะบอกก็คือว่าตั้งแต่มีประสบการณ์เรื่องโยโย่เนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีดขึ้นเยอะอะนะ แต่รู้เลยว่าโยโย่อย่างเงี้ย พี่แตนก็ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกตรงๆว่าลดน้ำหนัก แต่ถามว่าไอตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ซึ่งเอาจริงพี่แตนก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน เหมือนหรือต่างกันยังไงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าอย่างเช่นพวกกาแฟคุมน้ำหนัก หรือว่าอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นพวก L-Carnitine อะไรอย่างเงี้ย พี่แตนก็ยังจะใช้นะ คือใช้มาเสริมกับการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นด้วยทีนี้พอช่วงนี้เอาอีกแล้ว จากการกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไม่ออกไปไหน พออวบอิ่มขึ้นช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะควบคุมนะก็พยายามที่จะลองดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงได้บ้างหันมาออกกำลังกายอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็หาอาหารเสริม ก็ทดลองกินตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างก็กินเรื่อยๆแบบไม่ซีเรียสอะนะไม่ hardcore เพราะเราเองก็ยอมรับผลการกระทำกับว่าสิ่งที่เราได้กินเข้าไปแต่วันนี้ที่อยากมาเล่ากันฟังเนี่ยพี่แตนค้นพบนะ ตัวนี้อันนี้ก็บอกเลยตัวนี้เนี่ยก็คือว่าชาเม่อันนี้เป็นรุ่น Sye S นะคะอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Sye S Plus อันนั้นเนี่ยสำหรับเหมือนกับคนที่แบบว่าลดยากตัวอื่นเอาไม่อยู่แล้วพี่แตนก็เลยเลือกตัวนี้มาก่อนคือช่วยควบคุมไม่ให้รู้สึกอยากกินอาหารมากเกินไปนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ให้น้ำหนักเพิ่มที่สำคัญเนี่ยตอนที่ตัดสินใจซื้อพี่แตนก็ศึกษาข้อมูลนิดนึงแล้วเหมือนกับว่า ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ block and burn แล้วก็เร่งการเขาเรียกว่าอะไรนะกระตุ้นการสลายไขมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเหมือนกับว่ามันมีสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจาก African Mango Extract เนาะพี่แตนอ่านนิดนึงนะคะก็จะไปนั่นแหละเหมือนที่พี่แตนบอกเนาะก็คือว่าเป็นตัวช่วย LS ลดไขมันหน้าท้องหรืออะไรประมาณนี้ที่สำคัญคือเร่งอัตราการเผาผลาญไขมันอ่ะก็เลยเลือกตัวนี้อันนี้ก็เพิ่งเริ่มกินได้ไม่นาน แต่กินแล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแต่ทุกคนคะทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แตนกินตัวนี้แล้วก็พี่แตนปรับอีกอย่างหนึ่งนะที่เคยทำมาแล้วก็เห็นผลมากนั่นคือการดื่มน้ำตอนนี้เนี่ยพี่แตนปรับใหม่ดื่มน้ำให้ได้วันละ 1.5 ลิตรก็คือน้ำขวดใหญ่ๆอะค่ะ นะทีนี้อ่ะเรากลับมาอันนี้นิดนึงอันนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากินง่ายกินง่ายยังไงก็คือแค่เทใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำตามจบเลย ซึ่งพี่แตนว่ามันก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็พกสะดวกนะอันนี้ตัวหนึ่ง Sye S Plus อีกตัวหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังและอยากจะแนะนำก็คือกินแล้วอันเนี้ยเห็นผลนะคือตัวนี้เนี่ยเอาตรงๆยังไม่เห็นผลสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกผลลัพธ์อีกทีขอกินสักเดือนหนึ่งก่อนอันนี้ยังได้แค่ไม่กี่วันแต่อันนี้เนี่ยมันสมชื่อมากเลยอันนี้ก็ของชาเม่เหมือนกันนะคะบริษัทในเครือของชาเม่เขาก็มี Product ผลิตภัณฑ์หลายตัวลองไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลโทษค่ะ <coughs> เพิ่มเติมก่อนได้เนาะตัวนี้ชื่อว่าชาเม่ one day fiber ตัวนี้เนี่ยจะกินก่อนนอนกินทุกวันวันละ1ซองก่อนนอนก็พี่แตนก็กินผสมกับน้ำเย็นธรรมดานะตื่นเช้ามารู้เรื่องข้อดีที่ชอบตัวนี้มากๆเลยคือสังเกตเห็นชัดเลยว่าขออนุญาตนะคะลักษณะการขับถ่ายอุจจาระที่ออกมาเนี่ย มันเหมือนกับไปลากเอาของเก่าๆที่ค้างอยู่ในลำไส้อะออกมาด้วย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เลิฟมากๆคือไม่ปวดบิด แค่รู้สึกว่าปวดท้อง คือพี่แตนก็ไม่ได้เป็นคนท้องผูกอะไรมากอะนะคะ มันช่วยทำให้ถ่ายง่ายขึ้น แค่รู้สึกว่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ เราก็ไปนั่ง โทษนะ ไม่แสบก้น ไม่แสบอะไรด้วย อันเนี้ยถึงว่าทำไมถึงต้องแนะนำนะคะ ลองไปตัดสินใจพิจารณาหาซื้อมาดูนะ ส่วนประกอบเขาก็มีหลายอย่างเนี่ย มันก็ตัวเล็กๆอยู่หลังซองอะ่ะ แล้วพี่แตนก็จะทิ้งกล่องไปก่อนทุกทีเลยนะ คือพอฉันซื้อมาฉันก็จะเอาแต่ผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยมาเก็บไว้ไม่ว่าซื้ออะไรมา แล้วกล่องเนี่ยก็จะทำเป็นพวกรีไซเคิลบ้าง หรือไม่ก็รีบทิ้งบ้าง เพราะถ้าไม่ทิ้งเนี่ยทุกคนกล่องพวกกระดาษหรืออะไรเงี้ย มันก็จะรกเต็มบ้านไปหมดเนาะอ่ะทีนี้กลับมาของเรานะ จุดเด่นอีกอันนึงของตัวนี้เนี่ยนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยล้างลำไส้แล้วเนี่ย ที่พี่แตนชอบคือยังมีพรีไบโอติก เป็นการช่วยกระตุ้นแล้วก็ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการเหมือนกับว่าบางวันถ่ายแข็ง บางวันถ่ายเหลว บางทีท้องผูก 2-3 วันไม่ถ่าย บางทีวันหนึ่งถ่าย 3-4 หนอย่างเงี้ย ลองเอาตัวนี้มาช่วยดู กินไปสักระยะหนึ่งแล้วลองสังเกตอาการตัวเองดูนะคะ นอกจากนี้ตัวนี้เขายังบอกว่ามีวิตามิน A C E ซึ่งช่วยในเรื่องของผิวพรรณและสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะทุกคน พี่แตนก็ยังฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน หาอะไรที่เหมาะกับร่างกายของเรานะ พี่แตนยังยืนยันอย่างนั้นเสมอ และก็เหมือนเดิมค่ะ บางอย่างพี่แตนใช้ดี แต่อีกคนอาจจะใช้แล้วได้เห็นผลไม่ดีเหมือนกัน อย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นร่างกายของเรารู้จักร่างกายเราให้ดีที่สุด ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตาม ฝากไว้จากพี่แตนอยากเล่านะคะ บ๊ายบาย